จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ episode นี้นะคะ ชวนคุณคุยเรื่องสมาธิค่ะ เราจะสร้างสมาธิอย่างไรโดยไม่ต้องนั่งสมาธินะคะ episode นี้สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ episode นี้นะ ตั้งใจเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาสังเกตเจ้าลูกชายนะคะ อยู่กับตัวต่อเลโก้ ตัวต่อเลโก้นี่อยู่แบบอยู่ยาวนานคลุกอยู่กับกล่องโจ้จะมีกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่แค่ลูกชายที่ชอบเลโก้นะคะยายแม่แล้วก็ ตาคุณพ่อนี่ก็ชอบเลโก้มากเช่นกันนะคะ แล้วก็จะชอบแบบกองไว้รวมๆกันแล้ว เด็กนะคะ ลูกชายเขาก็จะหยิบขึ้นมาแล้วเขาก็จะจินตนาการต่อเป็นตัวของเขาไป เขาก็นั่งต่ออยู่ข้างๆโจ้เนี่ยค่ะ โจ้ก็นั่งจัดไฟล์ทำนู่นทำนี่ไปวันหยุดใช่ไหมคะ หันไปอีกทีลูกชายหยิบตัวเลโก้ขึ้นมาหน้าตาแปลกประหลาดนิดนึง แต่ว่าเขาอธิบายได้เลยนี่คือมังกร แล้วเขาก็อธิบาย 1 2 3 4 อะไรเงี้ย เราก็คิด นี่จริงๆแล้วเจ้าลูกชายนี่นั่งต่อเลโก้อยู่ข้างๆโจ้เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่โจ้เอาผ้ากองที่1มาพับเนี่ย โจ้พับนานเหมือนกันนะ เพราะว่าวันหยุดใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นกองโตเหมือนกัน ก็พับไปแล้วก็จริงๆเขาก็มีสมาธิจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้อยู่นานเหมือนกันเนอะ แล้วก็มานั่งคิดว่า คนเราเนี่ยมีสมาธิได้โดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธิได้เหมือนกัน นึกไปถึงตอนเด็กๆอะ เวลาที่เรียนวิชาพุทธศาสนาใช่ไหม พระอาจารย์หรือว่าบางทีก็อาจารย์เนี่ยบอกให้นั่งสมาธิโจ้ก็ได้ยินเสียงเพื่อนบางคนเราก็จะกรน <laughs> ขึ้นมา เนอะ ทำไมคะ สมาธิมันมีประโยชน์ยังไงนะ จริงสมาธิเนี่ยมีประโยชน์อยู่2อย่างนะ อย่างแรกก็คือทำให้เราเนี่ยจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าได้ดีนะคะ เพิ่มทักษะเพิ่ม skill ที่ ซับซ้อนมากขึ้นไปอีก เวลาที่เรากำลังทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสมาธินะคือมันจะเพิ่มความเนียบความอะไรเข้าไป กับอย่างที่2นะ เมื่อมีสมาธิเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองนะคะ ก็จะได้สำรวจทักษะด้วย เบสิกง่ายๆเลย ก็คือเราได้สำรวจทักษะของเราในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนั้น เราก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ต้องมีสิ่งเร้าอื่นๆใดๆเข้ามารบกวนนะคะ ดังนั้นสมาธิเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยังเป็นโจ้สำหรับส่วนตัวเชื่อว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยนะ ใน1วันของเราเนี่ยเราควรจะมีจังหวะที่อยู่กับเนื้อกับตัว มีสมาธิในการทำเรื่องต่างๆ ทีนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ที่สามารถสร้างสมาธิได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งสมาธินะ เผื่อว่าเดี๋ยวเราจะหลับใช่ไหม <laughs> จะกลายเป็นเอ๊ะ นี่เราเอาเวลานั่งสมาธิกลายเป็นเวลาพักผ่อนเฉยเลยเนาะ โจ้มีทั้งหมด4กิจกรรมนะคะ แล้วก็มี1เทคนิคที่ตอนที่โจ้จัด The Organize Live ใน Clubhouse เนี่ย มีคุณเจนท่านหนึ่งนะคะ ที่ยกมือขึ้นมาแชร์เทคนิค grounding เทคนิค เดี๋ยวโจ้แถมตอนท้ายให้นิดนึงนะคะ 4 เทคนิคที่ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคที่1นะคะ อ่านหนังสือแบบออกเสียง อ่านหนังสือแบบออกเสียงนะคะ คุณจะจดจ่อกับเนื้อหานะคะ แล้วก็ฟังน้ำเสียงของตัวเองที่เปล่งออกมา มีงานวิจัยสนับสนุนเลยนะคะ ว่าการอ่านหนังสือแบบออกเสียงเนี่ย นอกจากจะทำให้คุณโฟกัสอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้เป็นของแถมตามมาก็คือคุณจะจดจำเนื้อหาได้ดีเป็นพิเศษนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าแต่ก่อนนี่คือตอน อ่านหนังสือสอบเนี่ย วิชาไหนออกเสียงอ่านจนเจ็บคอเนี่ย <laughs> เจ็บคอคือออกเสียงดังมาก อ่านจนเจ็บคอเนี่ยวิชานั้นจะจำได้แม่นน่าดูเลยเนาะ ตอน entrance นี่ชอบมากเลย โห อ่านออกเสียงดังจนแบบแม่นี่ก็ รู้เลยว่าโจ้อ่านหนังสืออยู่เสียงออกมานอกห้องนะคะ กิจกรรมที่1ก็คืออ่านหนังสือแบบออกเสียงนะคะ กิจกรรมที่2นะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ อ้าว ออกกำลังกายได้สมาธิด้วยเหรอ อยากแนะนำโดยเฉพาะนะ การออกกำลังกายที่ไม่ต้องแข่งกับใคร การออกกำลังกายแบบที่คุณอยู่คนเดียวอะค่ะ นี้โจ้มีข้อสังเกตอย่างนึงนะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยจะพาคุณแม่ไป ลีลาศใช่ไหมคะ ที่สวนลุมเนี่ย สวนลุมกับโจ้นี่อยู่กันมานานนะ สวนลุม โจ้ก็ขับรถไปแล้วก็พาคุณแม่ไปเข้ากลุ่มที่เรียนลีลาศกันนะ แล้วก็นั่งดูคุณแม่เรียนลีลาศกับเพื่อนนะคะ จังหวะพอ ลีลาศนี่ดีนะ คือสำหรับคุณแม่แล้วเขาสนุกมาก เขารู้สึกท้าทายกับการที่พอคุณครูเปิดเพลงมาปุ๊บ เขาก็จะเฮ้ย เพลงนี้มันต้องจังหวะนี้ ชาชาชาหรือแทงโก้ หรืออะไรเนี่ย เขาก็จะ ปุ๊บขึ้นมาเสร็จปุ๊บ จังหวะต่อมาเขาก็จะเริ่มซ้อมคนเดียว การเรียนลีลาศมันจะมีอยู่2ช่วง ก็คือช่วงที่แบบ เดินเองใช่ไหม กับอีกช่วงหนึ่งก็คือเข้าคู่กับเพื่อนนะคะ เขาก็จะซ้อมแล้ว มือเขาจะต้องขยับยังไง เอว เท้าเนอะ ก้าวแบบไหน แล้วพอเข้าคู่กับเพื่อนเนี่ยมาแล้ว แม่โจ้จะเริ่มบ่น <laughs> อันนี้ตอนหลัง หลังจากที่เขาเรียนเสร็จแล้ว โอ้ย วันนี้นะ เพื่อนก้าวช้า เอ้ย วันนี้เพื่อนจังหวะดี อะไรอย่างเงี้ย เป็นจุดสังเกตที่โจ้รู้สึกได้เลยว่าตอนจังหวะที่เขาอะซ้อมคนเดียวอะเขาได้สมาธิเขาได้สติมากเลยนะ แต่พอจังหวะไปกับเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเริ่ม distract ไปกับเพื่อนนะ ไปกับคนที่ เข้าคู่ด้วย แต่ถามว่าสนุกไหม เขาสนุกนะ แต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่สมาธิหนักๆเยอะๆเลยอะ มันจะเป็นตอนที่เขา ทำเรื่องนั้นคนเดียว เหมือนเวลาเราวิ่งนะคะ เราว่ายน้ำ เราจะอยู่กับลมหายใจ เราจะอยู่กับ body เราจะอยู่กับร่างกายของเราในการจัดระเบียบต่างๆนะคะ การวิ่งเนี่ยเจ้าชอบมากเลยวิ่งแบบไม่ต้องฟังเพลงไม่ต้องฟังอะไร เราจะได้ยินเสียงหายใจของเราอยู่กับ heart rate อยู่กับชีพจร อยู่กับวิธีการวางเท้าของเราใช่ไหมคะ อีกอันนึงที่โจ้ว่าดีมากเลยนะ อันนี้ค้นพบด้วยตัวเองก็คือตีปิงปองแบบ knock board อะค่ะ ก็คล้ายๆสควอชนะ คือตีปิงปองแบบ knock board เนี่ยก็คือเราได้ยินเสียงปิงปองเป็นระยะด้วยนะ ตอนลูกปิงปองกระทบทั้งพื้นทั้งฝาผนังทั้งกับไม้เนอะ ได้ยินเสียงเป็นระยะ แล้วเราก็จะจดจ่ออยู่กับการที่เราจะตีมันให้โดน อย่างเงี้ย โอ้สนุกมากเลย เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ไม่ต้องแข่งกับใครเนอะ มันจะทำให้คุณไม่ยุ่งยากกับการคิดวางแผนเนอะ แล้วก็จดจ่ออยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่3นะคะ ที่จะช่วยให้คุณสร้างสมาธิได้โดยไม่ต้องนั่งสมาธินะคะ นั่นก็คือการฟังเพลงบรรเลงนะคะ ก็คือไม่ต้องสนใจกับเนื้อร้องเลยนะคะ เมื่อคุณไม่ต้องสนใจกับเนื้อร้องเนี่ย คุณจะเพลิดเพลินไปกับจังหวะนะ แล้วก็ซึมซับอารมณ์ต่างๆนะคะ ผ่านด้วยท่วงทำนองที่คุณได้ยินนั่นเองนะคะเคยสังเกตไหมคะ ตัวเพลง เจ้าอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในการแบบแต่งทำนองเพลงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ลองสังเกตดูว่า เพลงนะมันจะมีตอนเริ่มต้นที่เป็น intro เนี่ย เหมือนเราพอจะจับ mood ของเพลงนั้นได้เนี่ย ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพลงจะพาเราไปเจอเรื่องสนุก เรื่องเศร้า หรือว่าเรื่องอะไรเนี่ย ในช่วงต้นนะ แล้วสักพักก็จะมีท่อนเป็น verse ที่แบบมันจะเชื่อมต่อไปถึงท่อนที่คุณจะต้องจำให้ได้ แล้วก็เป็นเนื้อหาหลักเป็นอารมณ์หลักของเพลงนั้นเนี่ยจะอยู่ท่อนฮุกใช่ไหม เวลาที่คุณฟังแบบเฉพาะทำนองไปเรื่อยๆเนี่ย เคยสังเกตไหมเวลาที่เพลงที่คุณจะจดจำทำนองมันได้ดีอ่ะคุณมักจะจำท่อนแรกโน้ต3ตัวแรกขึ้นมาปุ๊บเอ้ยฉันกดปุ่มตอบได้ อันนี้เพลงอะไร กับอีกทีก็คือคุณจะไปจำท่อนฮุกได้ดีนะ เพราะว่า ท่วงทำนองเนี่ยทำเรื่องอารมณ์หลักอยู่จังหวะ2จังหวะเนี่ย และในขณะเดียวกันถ้ามีเนื้อร้องนะก็เหมือนกัน เนื้อร้องก็จะทำหน้าที่หนักมากในช่วงต้นเพลงกับช่วงกลางเพลง ดังนั้นถ้าสมมติคุณฟังเพลงที่มีเนื้อร้องปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะหลุดไปกับเพลงนั้นแบบที่อาจจะ distract ไปกับเนื้อหาที่แบบขยี้บีบเค้น โอ้ตายแล้วฉันอยากจะรู้จังเลยตอนจบของเพลงนี้จะเป็นยังไงใช่ไหม แต่ถ้าคุณฟังเพลงบรรเลงนะ ยกตัวอย่างเช่นที่โจ้ชอบมากก็จะมีเดปาเปเป้นะคะ เขาก็จะเป็นกีตาร์2ตัวนะคะ คู่กัน ไม่มีเนื้อร้องใดๆ แต่ว่าเนื้อหาจะถูกถ่ายทอดอารมณ์นะคะ จะถูกถ่ายทอดผ่านเมโลดี้ของกีตาร์นะคะ อีกทีมหนึ่งที่โจ้ชอบใช้ทีม อีกวงหนึ่งที่โจ้ชอบแต่ว่าไม่แน่ใจไม่ได้ติดตามมาช่วงหลังเขามีเพลงใหม่ๆหรือยังก็คือ 12 Girls Band นะคะเป็น วงของจีนนะคะก็คือจะเป็นแบบมีเครื่องเล่นเยอะมากเลยเขาจะมีกัน12คนนะคะไม่มีคำร้องใดๆก็จะมีทั้งเพลงที่เป็นจีนนะคะ เครื่องดนตรีจีนนะคะหรือบางครั้งก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นสากลนี่แหละผสมกันอันนี้ก็จะดีมากเลยนะคะทำงานกับเรื่องของอารมณ์ได้ดีก็จะมีสมาธินะคะเพลิดเพลินไปกับจังหวะที่ฟังนั่นเองนะคะ อย่างที่4นะคะกิจกรรมสุดท้ายละก็คือกิจกรรมทำงานบ้านนั่นเองนะคะโหแม่บ้านอาจจะกดเลิฟให้กับกิจกรรมนี้นะคะในขณะเดียวกันแม่บ้านหลายคนก็ กดโกรธให้กับกิจกรรมนี้นะคะคือจริงๆงานบ้านมันเป็นงานของทุกคนแหละของทุกเพศทุกวัยไม่ได้แบบ จำกัดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะที่ทำงานบ้านได้ผู้ชายหลายคนนี่ทำงานบ้านได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะด้วยสรีระของเขาน้ำหนักมืออย่างพ่อบ้านที่บ้านโจ้นี่เช็ดกระจกสะอาดมากใสมากเนาะเพราะจังหวะของการปาดอะไรของเขาเนี่ยน้ำหนักมือเขาทำได้ดี ทีนี้ไอ้เจ้าการทำงานบ้านที่โจ้อยากจะแนะนำเลยนะ2อย่าง อย่างแรกก็คือ การล้างจาน อย่างที่2ก็คือการรีดผ้านะ การล้างจานเชื่อไหมมันมีงานวิจัยด้วยนะคะ ว่าการล้างจานเนี่ยมันช่วย2อย่างเลยนะ1ก็คือช่วยเวลาที่เรารู้สึกแบบสับสนเหนื่อยล้าเนาะการล้างจานจะทำให้เรารู้สึกแบบสร้าง small win แบบระดับไมโครแบบเล็กมากเลยนะ small win แบบที่ปาดไปปุ๊บมันสำเร็จเดี๋ยวนั้นอะ <laughs> อันนี้ก็จะช่วยแบบเยียวยาเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะที่เห็นความสะอาดแบบระดับแบบต่อหน้าต่อตาระดับปลายนิ้วตรงนั้นเลย ยิ่งถ้าเฉพาะคุณเลือก กลิ่นน้ำยาล้างจานที่คุณชอบนะเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะเลยจะเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นเบสิกที่สุดที่ให้ความรู้สึกสะอาดก็คือกลิ่นมะนาวใช่ไหม กลิ่นมะนาวกลิ่นส้มนะคะ เหล่านี้คุณเลือกได้เนอะมันก็จะทำให้คุณแบบรู้สึกผ่อนคลายได้เห็นสิ่งต่างๆถูกชะล้างไปเนอะหรืองานรีดผ้านะรีดผ้านี่เรียกว่าเป็น advance หน่อยละกันเนอะเพราะว่าบางทีคุณก็จะอาจจะไปเครียดกับว่าเอ๊ะผ้าจะไหม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิใช่ไหมว่าผ้าแบบนี้ใช้ความร้อนยังไงความหมาดความเปียกของน้ำยารีดผ้าที่คุณใช้เนอะ แต่ถ้าสมมุติคุณทำได้เหมือนกันจังหวะที่คุณ ไถปืดไปแล้วผ้าเรียบให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยเห็นความแตกต่างของผ้ายับกับผ้าเรียบที่ไถฟืดตอนนั้นเนี่ย มันก็จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีสมาธิในการที่จะรีดผ้านั้นให้เรียบไปทั้งตัวเนาะจิตใจก็จะสงบยิ่งขึ้นนะคะ ทบทวนก่อน 4 อย่างมีอะไรบ้างนะคะ อ่านหนังสือแบบออกเสียงนะคะ อย่างที่2ก็คือออกกำลังกายแบบที่ไม่ต้องแข่งกับใครนะคะ อย่างที่3ฟังเพลงบรรเลงนะคะ แบบที่ไม่ได้มีเนื้อร้องนะคะ อย่างที่4ก็คือทำงานบ้านโดยเฉพาะการล้างจานและรีดผ้าแนะนำมากๆเลยนะคะ ตอนท้ายที่บอกว่ามีทริคมาฝากนะจากตอนที่จัด Clubhouse นะคะ มีเกสท่านหนึ่งยกมือขึ้นมานะคะ ออเดียนที่ฟังชื่อคุณเจนนะคะ คุณเจนก็แนะนำเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า grounding technique นะคะ ก็คือการ สำรวจนะคะ สำรวจสิ่งพื้นฐานที่อยู่รอบๆตัว ตอนที่เรากำลังทำสิ่งต่างๆ ถ้าอยากจะได้สมาธิกลับมาสติกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ก็จะมีอยู่ 5 ประสาทสัมผัสให้เราลองสังเกตอยู่กับตัวเองนะคะ อย่างแรกก็คือประสาทสัมผัสด้านการมองเห็นนะคะ ดูซิว่าตอนนี้ที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างนะคะ แต่ให้เลือกมาแค่ 5 อย่าง อย่างตอนนี้โจ้อัดพอดแคสต์อยู่ใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่โจ้เห็นก็คือสคริปต์อยู่ตรงหน้าเลย อย่างที่2โจ้เห็นไมโครโฟน อย่างที่3โจ้เห็นคีย์บอร์ดเนอะ อย่างที่4โจ้เห็นเมาส์ แล้วก็อย่างที่5โจ้เห็นแก้วกาแฟ พอเห็นปุ๊บไอ้5อย่างที่ว่าเนี่ย รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ MacBook Air สีดำเนอะ ส่วนแก้วกาแฟเนี่ยเป็นแก้วกาแฟ Starbucks เนอะที่ได้มาสีขาวอะไรก็ว่าไป เราก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เห็น อย่างที่2ก็คือประสาทสัมผัสทางผิวนะคะ ตอนนี้โจ้นั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกเก้าอี้ก็มีความอยู่ตัว ความทรงตัวอยู่ใช่ไหมคะเนอะ แล้วรู้สึกร้อนไหม ไม่ร้อนเนาะ วันนี้อุณหภูมิกำลังดีนะคะ พัดลมก็ไม่ได้เปิดแรงอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่3ก็คือเสื้อผ้าเนาะ สัมผัสกับตัวก็ยังนิ่มอยู่นะคะ เป็นเสื้อผ้าใส่สบายเนาะ เพราะว่าที่โจ้เริ่มนับว่าอย่างที่3คืออะไร เพราะว่าประสาทสัมผัสทางผิวเนี่ยให้รู้สึกอยู่4อย่างนะคะ อย่างโจ้นี่ก็คือเนื้อที่สัมผัสอยู่กับเก้าอี้นะคะ อากาศที่สัมผัสกับตัวนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่สัมผัสอยู่กับตัว และอีกอย่างนึงก็อาจจะเป็นผมนี่ก็ปัดไปปัดมาอยู่กับแผ่นหลัง อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ 4อย่าง ประสาทสัมผัสที่3ก็คือทางหูนะคะ ตอนนี้ได้ยินอะไรบ้างนะ อย่างแรกแน่นอนได้ยินเสียงตัวเองเนาะ ที่ตอนนี้กำลัง พูดกำลังอัดพอดแคสต์อยู่ เสียงที่2ได้ยินไกลๆเนี่ยก็คือเป็นตู้ปลาเนาะ ได้ยินเสียงออกซิเจนปลา ถ้าคุณติดตาม The Organice กันมา คุณจะรู้ว่า EP แรกๆนี่โจ้ต้องไปอัดในห้องเก็บเสียง ห้องเก็บของนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มีไมโครโฟนที่เป็น condense นะคะ ก็คือแบบ เอาเฉพาะแบบเสียงพูดอย่างเดียวโจ้ก็ไม่ต้องนั่งอยู่ในห้องเก็บของแล้วนะดีใจ เพราะแต่ก่อนนี้จะต้องปิดเสียงตู้ปลาด้วยเดี๋ยวเสียงเข้ามานะ ประสาทสัมผัสทางหูได้ยินอะไรบ้าง อย่างที่4นะคะประสาทสัมผัสทางจมูกเนาะตอนนี้ลมหายใจเป็นยังไงบ้าง รู้สึกอุ่น รู้สึกเย็นเนาะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยอะไรยาวกว่ากันอะไรสั้นกว่ากัน หรือว่าตอนนี้หายใจหอบถี่ยังไงนะคะ ประสาทสุดท้ายนะคะก็คือประสาทสัมผัสทางปาก ตอนนี้รสชาติในปากเป็นยังไงบ้างนะคะรสกาแฟยังอยู่เลย หรือว่า ไปแปรงฟันรสชาติในยาสีฟันยังอยู่ไหมนะคะปากแห้งหรือปากชุ่มชื้นเนอะ ลองดูนะคะอันนี้ก็เป็น grounding technique ยังบอกคุณเจนไว้เลยว่าเดี๋ยวอาจจะลองไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมแล้วก็อาจจะเอามาพูดคุยใน The Organice นะคะเผื่อว่าคุณเจนจะมาแชร์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็น่าสนใจนะคะ ครบถ้วนนะคะวันนี้สร้างสมาธิอย่างไรโดยไม่ต้องนั่งสมาธินะคะเป็นทริคของโจ้เอง4ข้อนะคะแล้วก็เสริมเรื่อง grounding technique ที่คุณเจนใน Clubhouse นะคะยกมือขึ้นมาแชร์ด้วยกันนั่นเองนะคะสำหรับThe Organice ใน episode นี้นะคะสนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะถ้าชอบติดใจสนใจนะคะในเนื้อหาของ The Organice ที่จะพูดคุยการจัดการเรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ง่ายๆสบายๆในทุก episode นะคะกดติดตามกันไว้จากแอปพลิเคชันที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์นี้นะคะแล้วก็อาจจะ inbox มาพูดคุยกันได้นะคะทั้งช่องทางการติดต่อส่วนตัวของโจ้หรือว่าที่แฟนเพจของ Creative Talk ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับ episode นี้วันนี้ลาไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้ากับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ